สวัสดีพี่น้องชาวไทยท่านนะครับผมตังทอนเด็กดีนะครับผม วันนี้ก็จะเล่นเกมฆ่ากันเนาะ โอเคไหม แม่ก็ขึ้นอีกแล้ว วันนี้ก็เล่นเกม EP 4แล้วเนาะ ใครที่ไม่ได้ดูเด็กไม่มีตา แล้วก็ ถึงตอนที่4แล้ว ผมทำถึงตอนที่4แล้ว โอ้ย โอเค เข้าเริ่มเกม เพราะฉะนั้นโอ้เกมนี้ โอเค เล่น EP ที่4ครับ เพื่อนกำลังไปโรงเรียนอยู่เลยนะครับผม ขยับยากจัง ไว้ติดบั๊ก โอเคออกไปได้แล้ว วันนี้เราจะขี่รถจักรยานไป บูด้าดีกว่า บอบยศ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  บอบยศบอบยศบอบยศ บอบยศ นี่ บูด้าบูด้า เป็นไงล่ะโดนบูด้าบูด้าเลย บูด้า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  โอเค บูด้า บาไม่ใส่ นี่ โอ้ยกู ไอเด็กฮะ กูหานี่ก็วิ่งตามกูจังเลย อยากโดนบูด้าบูด้าไหม เฮ้ย ยิงยิง ยิง โอ้ย เขายังชั่ว ไปเรียนต่อดีกว่า เราก็จะกำจัดครูได้แล้ว เดี๋ยวเพื่อนหายไปไหนหมดอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวอาวุธก่อน ปืนนักขี้ปืนนักขี้ปืนนักขี้ ปืนนักขี้ช่วยกูด้วย มันก็พาไม่ก็พา ค้างอ่ะ ทุกคนมันค้างอ่ะ ขอออกไปก่อนแล้วกันนะ โอเค
私と結婚してくれるなら付き合ってあげる。旦那様も寝てみる？おやすみなさい、旦那様。湯崎司。
ไม่นี่อีกแล้ว ชน มาแล้วครับ ใครมาวะ แม่กูวิ่งตามกูได้อุ้ยเหี้ย แม่ตามมาเลย โอ้ยเพกแล้วครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ